สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะทุกคน แม่ใหญ่ใหม่มาทำบุญนะคะมาวัดมื้อนี้มีโอกาสดี คุณแม่อยู่บ้านนำกันคุณแม่ห่วง ชวนมาวัดค่ะพี่น้อง วัดบ้านโป่งแร่วัดป่าโป่งแร่นะคะ ครั้งแรกค่ะที่มาพี่น้องบ่ได้ตั้งกล้องในรถเพราะว่าบ่มีแนวตั้งกล้องแม่พี่น้อง เสียดาย เดี๋ยวรอบหน้ามาจะให้ดูนะคะ วัดป่าป่าอีหลีพี่น้องเบิงป่าอีหลี อันนี้เพิ่นปลูกต้นโพนี่ค่ะเพิ่นปลูกต้นโพแปลงมาหลายปีแล้วว่าซั่นเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ก่อนว่าเพิ่นมาจากปีเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างมีแต่ผู้เฒ่าแหมมาซอยกันเฮ็ดกันสร้างอยู่นี่เทิงป่าเทิงเขามีคุณครูเพิ่นซื้อที่อยู่นี่ซื้อต่อจากครูอีกผู้หนึ่งบัดที่นี่ลูกเต้าเพิ่นก็บ่เอาโอ้มีดอกไม้ลูกเต้าเพิ่นบ่มาอยู่เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นวัดป่าก็มีพระที่เพิ่นจำศีลนะคะมีพระเพิ่นมาอยู่บัดที่นี่แม่ออกโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนมีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดเองว่าซั่นพี่น้องนี่ศาลานี่ก็มีคนบริจาคกุดน้อยกุดน้อย มีคนบริจาคค่ะนี่พุ่นแต่งผ้าขาวแม่ใหญ่ใหม่ได้โอ้อันนี้ว่านดอกบานชื่นดอกไม้ค่ะนี่ดอกบานชื่นเดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่สิแบ่งเอาเม็ดเมล็ดทานตะวันให้เพิ่นไว้หว่านให้สวยๆมีแต่ผู้เฒ่าซอยกันเฮ็ดว่าซั่นพี่น้องพุ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดสระจกสระอยู่ด้านล่างอยู่เทิงเขาไกลๆพี่เด้พี่น้องบ้านโป่งแหล่เขาโป่งแหล่ถ่ายคลิปเด้อถ่ายคลิปให้อันนี้สังฆารีวัดมีพระจากองค์เพิ่นมีพระจากองค์
มีองค์หนึ่งครับ
มีองค์เดียวอยู่เนี่ยประจำ
ครับผมกับผมสองคนนี่แหละเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยคุณหมอที่ดอกไม้ที่เต็มเลยเด้ผมที่นี่เบิ้งเบี้ยมันกำลังขึ้น
ก็ยังว่า
ฝนตก
นี่
ครับที่สวยมาก
ดี เดี๋ยวจะเอาไอ้เมล็ดทานตะวันให้อยู่บนรถ
ครับผมสุดยอดเลยครับครับ
นั่นแหละ มักคนปลูกสิได้สวยๆเนาะสิได้งามๆไอ้เมล็ดทานตะวันพี่สาวให้มาจากลมไหม
งามคือ โอ้สุดยอด
เอามาให้หมอมาปลูกกันอยู
สุดยอด่
สวนว่าซั่น
ครับผม
มักดอกไม้มักปลูกต้นไม้คือกันเป็นสวนบักขามเก่าเพิ่นเนาะนี่
ครับ แมน
มีแต่ต้นบักขามสีทอง
อันนี้ที่เป็นทางเดินจงกรม
เฮ็ดเอาเองแม่นบ่นี่
ครับ
โอ้ย อันนี้ไว้เดินจงกรม
ไว้เดินจงกรมล้อมๆ อันนี้ ตรงนี้ที่เป็นจุดสูงสุด
เออ อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดของวัด
ของวัด
เออ ดี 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 ครับ นี่ล่ะ มีบักขามกะน่าเกรงขามเนาะ มีแต่ซุมผู้เฒ่าพี่น้อง มีแต่สาวส่ำน้อยรุ่นนี้ล่ะ แม่ใหญ่ใหม่ได้นม ได้หมูแดดเดียว
เน่าบ่เอาเลยเหรอ เน่าบ่เอาเลย
มีบักมี ครั้งแรกเลยค่ะ คุณยายค่ะ นี่ คนเอาบุญมาบอก <laughs> มาบอกบุญได้มา จังได้พ่อ จักปีแล้ว เพิ่นเฮ็ดจักปีแล้วอยู่นี่
3 ปีค่ะ
3 ปี โอ้
ขับรถมาได้ก็ไปเติม
คุกกบรถเที่ยวมาเด้
บ่ฮู้ ก็ได้ฮู้จากผู้นี้ล่ะ ได้หยังได้ค่ะ ได้เบิ่งสัมภาษณ์ก่อนนี่ โอ้ย พ่อใหญ่
กุ้งใหญ่
จุบกุ้ง หอยจุบ โอเค โอเค สุดยอดอาหารการกินเพิ่นเอามาเฮ็ดบุญ สาธุค่ะ เพิ่นมีขนมของหวาน นี่เด้ เอาออกละติ ข้าวเหนียวข่อยอันนี้ก็บ่เอาออกเด้
ใส่บาตร
อ๋อ ไปใส่บาตรแม่นบ่
ครับผม
โอเค โอเคค่ะ โอ้ ห้องครัวเพิ่นก็โบราณอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งคนโบราณเนี่ย เห็นบ่ โอ้ บรรยากาศฟินๆ
ว่านะไหม
จ้า
ก้นศาลานะมีแต่ผู้เฒ่า
ก้นศาลา
เฒ่าศาลา ไอ้ก้นศาลานะมีพอศาลานะ
เนี่ย ขุดหลุมนะ
เออ มีแต่ผู้เฒ่าคน
เก่งแท้ หมู่เจ้าก็เก่งแท้
แต่ก่อนนี่แม่ยายมวนก็มาไหว้อยู่เนาะ
เออ เออ เออ
เนาะ แต่ก่อน
โอ้ย แม่ออกค่ำคักๆ เดี๋ยวต้นเนี่ย สุดยอด ไป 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 ไปใส่บาตรกันบัดนี้ โอ้ย มีแต่ผู้เฒ่าอีหลี อ้อยต้อย บุญบ่ฮอดบ่ถึงอีกอย่างว่าล่ะ
เก็บแก้วไปหาหมอ
โอ้ย หมู่เจ้าเนาะ เออ เออ เนี่ย เฮ็ดเอาเองอะ
เออ
บาด
นี่แหละแรงงานน่ะ
แรงงานน่ะ โอ้ย สาธุ สาธุ เจ้าบุญใหญ่อีหลี จ้า จ้า
จ้า แหน่ มีที่ตี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยวางของก่อน มี
มีอยู่เมื่อวานเนาะมื้อเนี่ย
เอามีดเดียวลุง
มีด มีดพร้อม ฟอยพร้อม
มีดกับฟอย
โอ้
มีดกับไม้กวาด ฟอยว่าซั่น ฟอยก็คือไม้กวาด เอาฟอยมานำพร้อม
ใส่บาตรไป
เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ก่อน เจ้าใส่ซะ ได้อัดคลิป เออ วัดป่า วัดป่า
ตลาด
ศาลาต่อเติมไปเรื่อยๆ ติ
ว้าว 80 ปี
เออ อ๋อ ศาลา 80 ปี คน 80 เฮ็ดแม่นบ่
ตัดหลุมใดแก้มาได้ก็เอาจนแล้วนะ
เออ อยู่กับใจเนาะ อย่าดูถูกคนแก่นี่ล่ะเนาะ เออ คน
หัวหน้า
เออ อันนี้หัวหน้าแก๊งติเนี่ย โอ้ย อย่าให้คนแก่รวมตัว เออ เฮ็ดให้เด็กน้อยมันเบิ่งเนาะ นี่ล่ะ จังว่า
เด็กน้อยก็สิได้ว่าเห็นบ่ผู้เพิ่นเฮ็ด
เออ เป็นตอนเป็นโตเป็นอันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ เฒ่าโบราณนี่ล่ะ คนจริง
เพิ่นยัง
อันนี้ผู้ใดขุดหลุมนี่ ยายอ่อน โอ้ย แต่ละคน เออ อันครูบาอยู่กุฏินู่นติ ยายห่วงนี่ได้ทุกหลุมติ บุญหลายสายยาวแม่นบ่
แต่ว่าผู้ข้าบ่ได้นำหมู่ดอก เพราะว่าบ่รู้จักว่าเพิ่นเฮ็ด
เจ้าอะ บ่ทันฮู้ข่าวนำเพิ่น
แล้วก็บ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่น ขุดนำเพิ่น
หนูก็ยังบ่รู้ตา หนูก็บ่รู้ แต่หนูได้ยินน้องมอนเว้าให้ฟังอยู่ แต่เฮาก็บ่มีโอกาสเนาะ บ่มีโอกาสมา เดี๋ยวใส่บาตรพี่น้อง
ฟังที่หยังของเขาสิมาเอาในต้องตีของอะ ของไหนมันคุยกับเราไว้แล้วเพิ่นเงินตัว
อันนี้หินหยังวะนี่ หินสารล้านปีว่าซั่นว่า แม่นบ่ แม่นบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ บุญฮอดจังได้เห็นค่ะ
นี่พุทธาน้ำหลวงว่า
สร้างไปต่อไป
สร้างน้ำบ่อก่อศาลา มีอานิสงส์หลาย อานิสงส์บ่ขาดบ่เกิน ตายไปแล้วก็ยังได้ใช้อยู่ บุญอันนี้ น้ำบ่อก่อศาลา มันก็ขาดอยู่ดอก ขาดปูน
ขาดปูนประมาณจักถุงนะคะ
ปูนห้าหกถุงนี่ล่ะ บล็อกจัก 100 หนึ่ง พอแล้ว
มี
บรรยากาศก็สุขสงบดีตั๊วล่ะเนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นสุขสงบว่ะ ข้างล่างนี่เป็นสระพี่น้อง หลวงพ่อลงจากกุฏิแล้ว โอ้ หามีสระน้ำนี่ละก็สบายแล้วบัดนี้ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ วัดป่าบ้านโป่งแร่ค่ะ อยู่ดีมีความสุข รับบุญรับพรด้วยกันค่ะ ร่ำรวยเงินทอง มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ผู้ใดอันได้เบิ่งคลิปนี้ก็รับบุญเด้อค่ะเด้อ มีแต่โชคแต่หมานตลอดปีตลอดไปจ้า สาธุ สาธุ สาธุ